เสื้อแดงปทุม ร่วมม็อบราษฎร ปิดถนนพหลโยธิน หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เรียกร้อง 3 ข้อ เวลา 17:30 น.วันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่ลานตรงข้าม ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี กลุ่มม็อบราษฎร มวลชนทยอยเดินทางเข้ามา และได้ลงไปปิดถนนคู่ขนานพหลโยธิน พร้อมใช้เครื่องขยายเสียงปราศัยขับไล่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ออกจากตำแหน่งโดยนั่งลงกับพื้นถนน ทำให้รถที่มาจากเส้นปทุมธานีมุ่งหน้าสู่ถนนพหลโยธิน เคลื่อนไปทางคลองหลวงไม่สามารถสัญจรได้ จากนั้นแกนนำตะโกนไล่ผู้นำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้ออกไป โดยมีกำลังตำรวจรักษาความสงบความเรียบร้อยอยู่จำนวนหนึ่ง จากนั้นผู้ร่วมชุมนุมผลัดกันขึ้นพูดโจมตีรัฐบาล และระบุให้ปล่อยตัวเพื่อน สลับคำด่าทอผู้นำรัฐบาล 1 คือยัดข้อหาเพื่อนเรา จากนั้นหมู่อาร์มณรงค์ชัยอินทรกวี อดีตทหารที่ออกมาแฉทุจริตในกองทัพ พูดขึ้นโจมตีระบบการเกณฑ์ทหารว่าทุกอย่างต้องซื้อหมดตั้งแต่กางเกงในจนถึงสบู่ จากนั้นตัวแทนเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานี พูดปราศัยต่อว่า หากน้องๆถูกรังแก พวกพี่จะปิดปทุมธานี นายกปล้นอำนาจเขามา ใช้น้ำฉีดม็อบ ประกาศพรบฉุกเฉินผิดเวลา หากรัฐบาลใช้ความรุนแรงขั้นสุด คนเสื้อแดงปทุมจะออกไปปกป้องพวกน้องๆเอง ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานต่ออีกว่า ช่วงเวลา 18:30 น.ประชาชนทยอยเพิ่มขึ้นมากกว่า 3,000 คน กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นคล้ายเด็กอาชีวะ เดินถือธงชาติ พร้อมป้ายนปช.สีแดง ขับขี่รถจักรยานยนต์ ตะโกนด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีอย่างหยาบคาย ให้ลาออก และเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ ส่งเสียงดังเป็นระยะระยะ จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมทำการปิดถนนพหลโยธิน หน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เพื่อให้มวลชนเดินข้ามถนนมารวมตัวตรงท่ารถรังสิต เนื่องจากบนสะพานลอยมีกลุ่มมวลชนอยู่กันอย่างหนาแน่น ทำให้การจราจรหยุดนิ่ง รถเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง พร้อมกันนี้ประกาศเจตนารมณ์ ข้อเรียกร้อง 3 ข้อของคณะราษฎร 1. ประยุทธ์ต้องออกไปจากการเป็นนายกรัฐมนตรี 2. เปิดประชุมวิสามัญรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจากประชาชน 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ตามครรลองในระบอบประชาธิปไตย และเราไม่หยุดจนกว่าอำนาจมืดจะหมดไป และประกาศยุติการชุมนุมเวลา 19:30 น.
อุ๊งอิ๊ง บินไปดูไบ โผกอดพ่อในรอบ 9 เดือน ทักษิณหอมหลานผ่านท้องลูกสาว อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร บินไปดูไบ โผกอดพ่อในรอบ 9 เดือน หลังมานานไม่ได้เพราะโควิด -19 ด้านทักษิณหอมหลานผ่านท้องลูกสาว เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร โพสต์คลิปขณะเดินทางไปพบนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยในคลิป อุ๊งอิ๊ง และนายทักษิณ ต่างโผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง โดยอุ๊งอิ๊ง ได้บรรยายความในใจ บอกเล่าความรู้สึกที่ไม่ได้เจอกับบิดามานานถึง 9 เดือน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่า ไม่เจอพ่อตั้งแต่ต้นปีเป็นรอบที่นานที่สุดในโลก ตอนแรกแพลนจะมาตั้งแต่วันเกิดพ่อ ซึ่งตั้งแต่พ่อไม่อยู่บ้าน 14 ปีไม่เคยพลาดเลย ตอนนั้นท้องได้ 3 เดือน ด้วยเหตุการณ์โควิด -19 คุณแม่เลยยังไม่อยากให้เดินทาง เราก็ตั้งใจสิงหาไปหาแน่ คุณพ่อไม่สบายพอดี ก็เลยต้องเลื่อนมาอีก นานสุดที่ไม่เจอพ่อน่าจะ 2 เดือน ซึ่งก็ร้องไห้ใส่แล้ว รอบนี้ 9 เดือน พ่อบอกว่าระยะทางไม่อาจกั้นเราได้ แต่โควิด -19 กั้นได้ ซึ่งก็จริง บอกเลยว่ามันปวดใจมากจริงๆ เวลาพ่อไม่สบาย แต่เราไปดูแลใกล้ๆไม่ได้ วันนี้ได้มาเจอแล้ว ตอนเจอพูดออกแค่คำเดียว ลูกคิดถึงพ่อมากจริงๆ คุณตาหอมหนูผ่านพุงแม่เป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ไว้คลอดแล้วจะมาทิ้งให้ฟัดนานๆเลย ถามพ่อว่ารู้สึกยังไง เจออีกทีหนูท้องแล้ว 6 เดือน พ่อบอกว่ามันลูกคนเล็กอะ มันยังไม่ค่อยเชื่อเหมือนเจอรอบนี้แค่อวบขึ้น I'm home again, so happy to see you. Footnote การเข้าร่วมการเมืองคนเสื้อแดงเติมบทบาทคณะราษฎร 2563 เข้ม คำประกาศของแกนนำคนเสื้อแดง 20 จังหวัดภาคอีสานในการชุมนุมใหญ่ที่มหาสารคาม คำประกาศของแกนนำคนเสื้อแดง จังหวัดนครราชสีมา ที่จะเดินทางเข้าร่วมการชุมนุม 14 ตุลาคม สะท้อนให้เห็นแนวโน้มใหม่ ไม่เพียงแต่ในกลุ่มคนเสื้อแดง หากแต่เป็นแนวโน้มใหม่ทางการเมือง แม้จะมีความพยายามสลายคนเสื้อแดง ไม่ว่าระดับแกนนำ ไม่ว่าระดับมวลชน นับแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังการเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 รูปธรรมหนึ่งซึ่งสำคัญคือการดึงเอาแกนนำคนเสื้อแดงหลายคนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐ และการให้บทบาทแกนนำคนเสื้อแดงหลายคนเข้าไปบ่อนเซาะทำลายคนเสื้อแดง เห็นได้จากการประกาศสลายสิ่งที่เรียกว่าหมู่บ้านคนเสื้อแดงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ เห็นได้ชัดจากการให้แกนนำคนเสื้อแดงออกมาเตะสกัดขาการเคลื่อนไหวของเยาวชน โจมตีว่าเป็นพวกเด็กไร้เดียงสา คุกคาม และขู่ขวัญว่าอาจจะถูกจับกุมและปราบปรามเหมือนกับที่เคยเกิดเมื่อปี 2553 การชุมนุมของเยาวชนและประชาชนปลดแอก บนถนนราชดำเนินบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ฉายชี้ให้เห็นภาพการเข้าร่วมของคนเสื้อแดงอย่างเป็นรูปการต่อมาในการเคลื่อนไหว 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และท้องสนามหลวงเด่นชัดยิ่งขึ้น สังคมเริ่มเห็นภาพการเคลื่อนเข้ามาร่วมจากคนเสื้อแดง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และปริมณฑลโดยรอบกทม.ถึงกับสามารถจัดเวทีของคนเสื้อแดง ข้างอนุสาวรีย์ทหารอาสา หน้าโรงละครแห่งชาติ สามารถสร้างสีสันให้กับการชุมนุม ณ ท้องสนามหลวงได้อย่างคึกคัก กลายเป็นปัจจัยสำคัญให้กับการชุมนุมของเยาวชน ที่ทรงความหมายยิ่งก็คือ พังทลายการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลลงภายในพริบตา การเข้าร่วมของคนเสื้อแดง เท่ากับทำให้บทบาทและความหมายของคณะราษฎร 2563 มีความเป็นจริง เป็นการประสานอดีตเข้ากับปัจจุบัน ฉายชี้ไปยังอนาคต เป็นอดีตเมื่อเดือนมิถุนายน 2475 อดีตเมื่อเดือนตุลาคม 2516 เข้ากับความเป็นจริงในเดือนตุลาคม 2563
ซินแสเข่งชี้ดวงลูกเขยคุณหญิงอ้อ ราศีจับ ผู้นำเพื่อไทย ซินแสเข่งผ่าดวงชะตาณัฐพงษ์ลูกเขยคุณหญิงอ้อมาแรง ตกดวงเข้าปีเสริม ถูกโฉลกนำทัพพรรคเพื่อไทยช่วงเดือนธันวาคม นายชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หมอดูเข็มทิศทองคำและผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เปิดดวงพรรคเพื่อไทยชุดใหม่ที่มีนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคตามดวง เป็นได้แค่สว.เพื่อให้ผ่านวิกฤตเดือนนี้ไปก่อน ถ้าปัญหาหนักดวงหัวหน้าพรรคก็รับไป แต่ถ้าผ่านไปได้โอกาสปลดออกจากตำแหน่ง เพื่อให้นายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์เสียบแทนมีมากกว่า ตามหลักของโหราศาสตร์จับยามชะตาพรรคเพื่อไทย แล้วบุตรเขยที่ชื่อนายณัฐพงษ์มาแรงตกดวงเข้าปีเสริมถูกโฉลกนำทัพ น่าจะเดือนธันวาคม ได้เปลี่ยนหน้าครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้จะมีดาวดับของเดือน แต่ก็น่าจับตาเพราะราศีของวันและปีส่งผลให้เป็นนายทัพใหญ่ อาจจะรองนายหญิงใหญ่แน่นอน ดวงชะตาคุณหญิงอ้อต้องถอยได้แค่คุมเชิง เพราะตกปีแห่งการแตกแยกสับสนไม่เข้าใจ ก่อให้เกิดความขัดแย้ง หากก้าวก่ายมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีสิทธิ์พรรคล่มได้เหมือนกัน เพราะดวงคุณหญิงตกดาวดวงศัตรู จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ไม่ให้วางใจเป็นศัตรู จากบุคคลที่ไม่หวังดีสร้างความแตกแยกก่อให้เกิดปัญหาขึ้น เหมือนกับเบียดเบียนตนเองให้เดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องเพราะดวงชะตาที่ถูกกำหนด ชินแสเข่งกล่าว สำหรับดวงชะตาคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ต้องจับตามอง สินแสไม่ได้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของใคร เป็นเพียงผู้บอกเหตุ ส่วนจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่ที่เจ้าตัวเป็นผู้กำหนด เพราะฉะนั้นคุณหญิงเป็นเพียงไม้ขั้นที่เป็นตัวปกป้องพรรคไม่ให้ใครมาแว้งกัด และตัวปกป้องพรรคจากทีมจะถูกมองข้ามตลอดทั้งที่เป็นปีที่ดีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องจับตาว่าคุณหญิงหน่อยจะพลิกชะตาชีวิตของตนเองได้หรือไม่ หรือจะอยู่แบบเดิมๆ หรือต้องกลับไปปฏิบัติถือศีลต่อ เพราะเส้นทางเดินสู่การเมืองปิดทางเดินของคุณหญิงเอง